ครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับผมหมอโตนะครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับมาตามนัด จากเมื่อวานเรามาตรวจความพร้อมของโรงเรือนนะครับวันนี้ก็มาส่งเป็ด ซึ่งเป็นเป็ดไข่สายพันธุ์ ซี พี Super นะครับ ก็วันนี้จะส่งสองฝูงนะครับอันนี้เป็นฝูงแรกของวันนี้นะครับ หนึ่งพัน ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตัวนะครับสำหรับฝูงนี้ นะแล้วอีกฝูงหนึ่งก็จะเป็น หนึ่งพันสามร้อย ตัว นะครับ ก็เพิ่งลงเป็ดเสร็จ นะครับตะกี้นะครับก็จะปล่อยให้เขากินน้ำก่อน นะครับได้พักผ่อนกินน้ำก่อนสักชั่วโมงหนึ่ง หรือสองชั่วโมงนะครับค่อยมาเทอาหารนะครับเพราะว่า ถ้าหากว่า เราเทอาหารเลยเนี่ยเนื่องจากว่าเป็ดเราเนี่ยงดอาหารก่อนเดินทางนะครับเพื่อลดการสูญเสีย นะครับ ก็ จะยังไม่ได้กินอาหารนะครับ พอมาถึงก็จะหิวมากถ้าหากว่าเทอาหารให้เลยก็อาจจะทำให้อาหารเนี่ย ติดคอนะครับ เนื่องจากว่าเปลี่ยนที่อยู่ใหม่อาจจะยัง หาน้ำกินได้ไม่ทันก็เพื่อลดความเสี่ยง ก็จะให้กินน้ำก่อนเลยนะครับแล้วค่อยเทอาหารนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนห้องไข่นะครับ ซึ่งตอนกลางคืนนะครับประมาณสี่ทุ่มนะครับเราถึงจะ เปิดประตู ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะไล่เขาเข้ามา ให้อยู่ในห้องไข่ในตอนกลางคืนนะครับก็จะงดน้ำงดอาหาร นะครับก็ตอนเช้าเขาก็จะเริ่มให้ไข่ในห้องนี้ไข่ก็จะ สะอาดนะครับไม่ปนเปื้อน สิ่งสกปรกนะครับเนื่องจากว่าช่วงกลางวันเนี่ย เราจะให้กินน้ำ กินอาหารแล้วก็ขับถ่ายใน ห้องโซนนี้นะครับถ้าหากว่าเรา ไม่ได้ แยกโซนเป็นโซนไข่เนี่ย เขาก็จะไข่เรี่ยราดนะครับไม่รู้ว่าไข่ห้องไข่อยู่ตรงไหนดังนั้นก็จะทำให้ เป็ดที่เลี้ยงในเล้าที่เป็นพื้นปูนเนี่ยก็จะทำให้ไข่เนี่ยบุบร้าวเสียหายแล้วก็ไข่ก็จะ ปนเปื้อนได้นะครับก็เลยจะจัดโซนเป็นโซนห้องไข่ นะครับก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะอยู่แน่นๆหน่อยไม่เป็นไรนะครับในช่วง กลางคืนนะครับแต่ว่าช่วงกลางวันเนี่ย เนื่องจากว่ามีการกินน้ำกินอาหารเนี่ยก็จะมีการขับถ่ายของเสียด้วยก็จะให้อยู่ หลวมๆบางๆนะครับบางๆนะครับเพื่อให้ พื้นคอกเนี่ยมี มีโอกาสแห้งนะครับไม่ชื้นมากจนเกินไปนะครับ โซนกินน้ำก็จะอยู่ตรงขอบขอบฝั่งโน้นนะครับ แล้วก็กินอาหารก็จะเดี๋ยวจะเทตรงข้างในนี้ซึ่งเป็นรางหมูเดิมนะครับ แรกๆเป็ดก็จะเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ก็จะตื่นนะครับยัง ยังวิ่งวนอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นปกตินะครับไม่ต้องกังวลอะไรมากนะครับ แต่เดี๋ยวก็จะคุ้นชินนะครับสักสองสามวันก็จะจะเงียบเองนะครับ ครับถ้าหากว่าเห็นว่าเป็ดกินน้ำได้แล้วก็ คลายกังวลนะครับ อันนี้ก็คือ รอดแน่นอนนะครับ แต่ถ้าหาน้ำกินยังไม่ได้เนี่ยอันนี้จะค่อนข้างกังวลนะครับ แต่เดี๋ยวเราก็จะล้างทำความสะอาดนะครับตอนนี้จะให้ลงอ่างก่อนนะครับเพื่อคลายร้อน นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะจะครอบนะครับมีตะแกรงครอบ ไม่ให้ลงเล่นน้ำเพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะสกปรกนะครับแต่ว่าวันนี้ ให้ลงเล่นไปก่อนนะครับ ครับสำหรับอันนี้ก็เป็นโรงเรือนที่สองของวันนี้นะครับเป็นฝูงที่สอง นะครับก็จะเห็นว่ามีตัวขาเจ็บด้วยนะครับระหว่างขนส่งนะครับแล้วก็เคลมให้ตาม จำนวนจริง นะครับ ก็โรงเรือนนี้จะเป็นโรงเรือนยกสูงนะครับพื้นเนี่ยเป็นพื้นสแลบปูนนะครับ แล้วก็มีการต่อเติมตรงฝั่งระเบียงนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าในหน้าร้อนก็สามารถออกมาข้างนอกนี้ได้นะครับแล้วก็ ฝนสาดก็จะไม่แฉะนะครับตรงนี้ ก็ ให้กินอาหารโซนประมาณด้านในหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้โดนฝน ไม่ให้อาหาร เอ่อแฉะนะครับช่วงที่ฝนสาด นะครับก็จะจัดโซนข้างในหน่อยแต่ว่ากินน้ำก็จะออกมา ตรงฝั่ง ใกล้ชายคานะครับ ในช่วงกลางคืนนะครับก็จะ เปิด ประตูนะครับมีอยู่สองฝั่งนะครับอันนี้เป็น บานสไลด์นะครับเปิดได้นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะต้อนเป็ดเข้าฝั่งนี้หรืออีกฝั่งหนึ่ง นะครับมีประตูอยู่สองฝั่งฝั่งโน้นด้วยนะครับ อันนี้ก็จะจัดแบ่งตามความยาวของโรงเรือนนะครับ ก็คือฝั่ง ฝั่งขวามือฝั่งนี้ที่เป็นฟางเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นโซนไข่ นะครับ ก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพื้นที่ นะครับ แล้วก็จะใช้แผง เหล็กเนี่ยกั้นนะครับ กลางคืนก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ เป็นห้องไข่นะครับ แล้วก็ช่วงกลางวันก็จะอยู่ ในพื้นที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฝั่งนี้นะครับ ก็กินน้ำกินอาหารพักผ่อน อยู่ฝั่งนี้นะครับ กว้างๆหลวมๆนะครับ เขาจะได้ไม่เครียดส่วนกลางคืน นะครับ อากาศก็จะไม่ได้ร้อนก็อยู่แน่นได้นะครับ แต่กลางวันในอากาศร้อนก็จะให้อยู่แบบ หลวมๆนะครับ เสียงอาจจะติดขัดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าเพิ่งลงเป็ดเสร็จก็อาจจะยังเหนื่อย ยังเหนื่อยอยู่นะครับ อันนี้เป็นเป็ดไข่ ซี พี Super นะครับ ก็เริ่มไข่หยอดมาบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ให้กินน้ำก่อนนะครับ ไซส์ขน ผ่อนคลายนะครับ คลายเครียดจาก การเดินทางยาวนานนะครับ ก็กลางวันด้วยแดดร้อนด้วย ก็จะให้กินน้ำ ก่อนสักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง นะครับ ค่อยเทอาหารนะครับ ในน้ำก็จะเสริมวิตามินละลายน้ำนะครับ เพื่อให้ ลดความเครียดนะครับ จาก การสูญเสีย อาจจะ ช่วยให้มันฟื้นตัวเร็วนะครับ ถ้าเกิดว่าเครียดหนักๆแล้ว ก็ต้อง เสริมวิตามินนะครับ เพื่อให้ฟื้นตัวเร็ว จะได้กลับมาไข่เร็วนะครับ อันนี้ผมจะถอยก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเขาตื่นตกใจนะครับ ก็จะไม่เข้าไปใกล้มากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม จนจบคลิปนะครับ มีข้อเสนอแนะหรือสักถาม ก็สามารถ สอบถามได้ใต้คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ